ขอบคุณมากเค้กน่ารัก
Happy birthday to you แม่เดือนหอมแม่ ลูกค้าผ่อนแม่เดือนนิดนึงดิแม่อยากดู หอมแม่เดือน ไม่ทัน ถ่ายไม่ทันถ่ายไม่ทัน
ขออีกทีนึงขออีกทีนึง
ลูกลีโอแม่ถ่ายไม่ทันเลย หอมแม่หอมแม่หอมแม่ หอมค่ะหอมค่ะ หอมช้าๆค้างไว้หน่อย
แม่ถอยให้หน่อยค่ะ แม่ถอยออกมาหน่อยค่ะแม่ถอยออกมาหน่อยนะคะ แม่ถอยออกมาหน่อยนะคะ
โอเคจ้ะมา แป๊บนึงนะครับ นี่นะหนึ่งสอง อีกรูปหนึ่งนะครับแป๊บนึงนะครับหนึ่งได้ถอยมานิดนึง โอเคครับ
รักน้องเยอะๆนะคะ รักน้องเยอะๆนะคะ
แต่น้องนิดนึง ชื่นใจไหมคะแม่ขาชื่นใจไหมฝากกดไลค์กดแชร์กันออกไปด้วยนะคะชื่นใจกันนะคะ ขอบคุณแม่เดือนด้วยนะคะ
ใจสุขสันต์วันเกิดลูกชาย
ค่ะ
แม่จ๋า แม่จ๋าขอกับลีโอนิดนึงเอาเป็นวันแม่หน่อยวันแม่วันแม่
แม่เข้ามาเลย
สองอันเลย
อ๋อของแม่
ได้แม่สวย อ๋อโอเค อ๋อคุณน้องโอเคได้แม่ทำมาเลยโอเคครับ วันแม่เป็นยังไงให้บอกอะไรถึงกันและกันที่ไม่เคยบอกมาก่อนเลยความลับในใจ
ความลับในใจพูดเรื่องความลับในใจประเด็นนี้ไม่มีครับมีอะไรเราจะแบบบอกคุณแม่ไปหมดเลยไม่มีความลับต่อกันครับไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกหรือว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่รักแม่ก็บอกรักครับไม่เคยแบบว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ แบบ หาไม่เป็น
แต่ว่าก็คือ ลูกอยากจะบอกวันไหนจะไปโรงเรียนหรือว่าจะไปข้างนอก แม่ ผมไปแล้วนะ แล้วโทรมาอีกที แม่โอ้แล้วแม่นะ ประมาณนี้ จะพูดอย่างนี้ทุก
ครับลูกคนนี้วันเขาจะสัมภาษณ์ไปบอกว่าอยากทำให้แม่มีความสุขอยากให้แม่สบายเป็นไงบ้างแม่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจ ที่ วันนี้เขาทำ ทุกวันนี้ ทำให้เราภูมิใจ ดีใจ ก็นั่นแหละ
ครับ
น้องเป็นคน คนในสังคมแล้วก็ทำเพื่อเราเพื่อครอบครัว
ครับ
แม่ก็ดีใจ
ครับอ่ะลีโอครับบอกรักแม่หน่อยในวันแม่ในปีนี้
ก็บอกรักแม่ทุกวันอยู่แล้วแต่ว่าในเรื่องของความสำคัญเลยก็รักแม่ครับรักแม่มากๆเลย แล้วก็อยากให้แม่ดูแลสุขภาพด้วยทุกวันเลยเป็นห่วงครับเพราะว่าอายุแม่ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆร่างกายก็ไม่ได้แข็งแรงเหมือนทุกวันก็เป็นห่วงครับผมรักแม่ครับ
เออ ครับ เอออ่ะหอมค้างไว้ที่เนยเดี๋ยวให้พี่ออฟหอมค้างไว้ให้พี่ออฟหน่อย เออน่ารักโอเคครับขอบคุณมากครับ เรียบร้อยเรียบร้อย
ปีนี้ไม่เขินปีที่สามแม่ไม่เขิน อยู่บ้านก็ยังขึ้นบ้านเลย
เวลาเป็นหวัดจะเข้าโรงพยาบาล
เอาเราขึ้น
พี่วิ แม่ไม่สบาย ถ่ายให้แม่หน่อยถ่ายยัง อยากถ่ายกับน้อง
สูงสูงแล้วลูกสูงแล้ว170 170เลยมั้งโอ้
เดี๋ยวไปให้ลีโอไปแจกของ
170 ยังลูก
ลีโอจ๋าไปแจกของแป๊บนึง
โอ้โอ้โอ้หวัดดีแม่แม่เนี่ย ไปไปลูกไปไป
เอานี่ โทรศัพท์แม่
เดี๋ยวส่งมาให้อีก
ไม่ถอดหน้ากากเหรอไม่ถอดหน้ากาก
กินแคลเซียมไป3หัว ส่งมาให้ดี
แจกอะไรลูกอ่ะภาพแจกนิดนึง
น้องน้องโอโอขึ้นไปข้างบนรถไหมลูกหรือว่าหนูจะอยู่ข้างล่าง โอขึ้นมาบนรถลูก
ได้ แต่ว่าเขา อ๋อโอเคได้
อ๋อเหรอแม่โอเค ขอบคุณครับ
มันติดหัวเลยไม่ไอ้นี่ว่ะ
ใช่ใช่
ไป
ก้มลงมาหน่อยได้
โอโอก้มหน่อยได้ไหมลูกเออโอเค อย่างนี้สิใช่ได้
โอเค
ฝนมาแล้วนะคะฝนมาแล้วนะ โอเค ไปรถคันต่อไป
ไปเดี๋ยวไปคันต่อไปลูก ไปคันนู้นลูกไปไปหนูฝนตกแล้วไปคันนู้นลูกไป
เบอร์โทรนั้นเบอร์อะไร
โอเคค่ะ ขอบคุณแม่นะคะ
กล้องพี่ออฟด้วยทีนึงกล้องพี่ออฟทีนึงหนึ่งสอง โอเค
ไปคันนุ้งกันลูกไปเร็วๆฝนตกฝนตก สวัสดีค่ะสาวสาวสวยสวัสดีลูก ทำไมรู้สึกวันนี้ไม่สดใสแล้วลูก
โอ้โหแม่
เป็นอะไรคะ
ตื่นเช้ากลับมาจากพัทลุง
สู้ๆนะจ๊ะ ขึ้นข้างบนไหมลูกไปขึ้นข้างบนไหม
ขอน้องขึ้นมาแจกเลยได้ไหมคะ
ให้คุณพี่กดก็ได้แล้วให้น้องที่แจกให้
อยู่ข้างตรงนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวให้น้อง อ้าวลุย
ให้พี่เขากดแล้วน้อง
พี่กดแล้วน้องแจก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้เปลี่ยนอาชีพใหม่ละ
อ้าว
ก้มลงมาลูกเอวค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนหนึ่งช็อต อ่ะโอเค
พอขายตีมล้อหล่อ
ไปสั่งพ่อค้าไอติมมาจากไหนคะเนี่ย
ต้องอย่างนี้สิ
เอาคนช็อกโกแลต
อันนี้ยกไปไหนให้ป้าถ่าย ไลฟ์สด
ขอบคุณค่ะ อันนี้อะไร
เดี๋ยวไปร้านส้มตำต่อเลยนะลูก
หมดแล้ว หมดแล้วครับ
โอ้ ไปกินส้มตำเลย
ทำไมอะแม่
หมดแล้วจ้าส้มตำหมดแล้ว
อยากลองหมุนนะอยากลองไอ้นี่เอง
โอ้ลองหมุนเองไหม
ทำเองไหมอยากลอง
ทำเองสักอันสิลูก ไม่มานั่นนะลองทำอย่างนั้นนะลูกน่ะนั่นน่ะลองดูลูก ไม่มีอะไรเกินความสามารถโอเก่ง
เป็นนักร้องทำได้หมดเลย
โอทำเลย
ทำให้แม่ทำให้
แม่ทำให้แม่
ทำให้แม่เพนอ๋อทำให้แม่สำเนา
ลองทำดูนี่ลีโอ
มันต้องเป็นยังไงอ่ะ
มันจะยากเดินทางมาไม่ได้แน่เพราะว่ามันต้อง เดี๋ยวส่งให้ดีกว่า
ได้
อ๋อ
ทำแล้วมันต้อง control นิดนึง มันจะยากนิดนึงถ้าไม่เคยทำแล้วจะ ไม่ได้แน่
ขอให้น้อง ลีโอดังปังๆขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะ ขอให้เฮงรวยๆมีงานเยอะๆ
กินของแม่เดี๋ยวตีเวลา เอาเลยใครก็ได้ ไม่มีใครเดี๋ยวเอาเองนะ สนใจไหนคะอุ้ยหลายแท่งแล้วนะ กินได้อ๋อเหรอ อ๋อได้รอด้วยไหม อ่ะ
เรียบร้อยแล้วไหม
เอามาทางนี้เลยค่ะ หนูลงมานี่เลยลูกหนูลงมานี่ ร้อนเนาะ
ร้อนมาก
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ ส้มตำนี่อีกที่นะคะแม่แอลนะคะผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะคะ โอ้ยลูกหลายหลายอันเลย
พี่ปอ
พี่ปอ ช่วยน้องถือพี่โบช่วยน้องถือ
ถ่ายรูป
มาพี่โบเข้ามา ถ่าย พี่โบเข้าหาน้อง
เอา พี่โบ
ไม่ใช่มาด้วยให้น้องตรงกลางไงเอาด้วย
กล้องแม่ค่ะ
กล้องพี่เอาพี่เจ้าของร้านก่อน
คือแม่ค่อนข้างไกลเวอร์
ได้ไหมคะคุณแม่เพน ระวังรถแม่ระวังรถ
กินเลยค่ะ ของใครคะ อันนี้ของใครคะ
ใครจองหรือยังของเรา
เอาพวกหนูเลยเอาหนูไปกินเลยโอ้ หนูเอามือกลางเอามือกลางหนูไปล้างมือก่อนเช็ดมือก่อนเอาแล้วแอนอีกแล้วแอนอีกแล้วแอนอีกแล้ว แอนแอนแอนลูกแอนแอนลูกกระดาษมันอ่อน วางที่อุ้งมือพี่เขานั่นแหละโอเค
กิน
อันนี้มีคนกินไหม
ถือว่าปะ
กบชอบ
ถือไหวครับแต่ว่า เราไปไหนดี
เนาะ สวัสดีแม่แม่ทางโซเชียลหนูดู
ครับสวัสดีแม่ๆทางออนไลน์ทุกคนนะครับขอบคุณที่รับคำอวยพรวันเกิดทุกคนนะครับ
ขอบคุณเค้กที่ลูก
ก็ไม่เป็นไรนะครับวันนี้งานตอนเย็นมีไลฟ์สดไหม
มีครับ
รอชมในไลฟ์สดก็ได้นะครับ
ครับครับสวัสดีค่ะแม่สวัสดีครับ
ไม่มีไก่ฉีกหมด
อะไรคะมีไก่ฉีกเหรอไปถามสิคะ ไปถามสิคะคุณแม่ อ๋อลูกได้ไปแล้วค่ะคุณแม่คุณลูกได้แล้วค่ะคุณลูกทานเรียบร้อยแล้วค่ะคุณแม่ ขอถ่ายรูป ขอ ไปถ่ายได้นะเหรอ แม่เพนแม่เพนแม่แอลขอถ่ายรูปกับลูกหลาน สวยสิ สวยเราก็พูดอยู่สวยเพราะเขาทำธรรมชาติไง ตัวเองพาเราไปทำมั่งสิเราอยากสวยตัวเอง
เนี่ย2 คันของแม่แอล20,000
ไปแม่แอลคันนู้นด้วยไป เดี๋ยวไอ้คันนี้คันก่อน
ทางนี้ค่ะ1 2 3
ผู้สนับสนุนอย่างทางการ2 อันนะคะ2 คันรถนี้เป็นแม่แอลนะคะเดี๋ยวตรงนู้นก็เป็นแม่มัด แม่ตุ๊กแม่ม่วงแม่เจียมลูกสาวแม่เจียมนะคะ เนื้อ พอแล้วแม่เดี๋ยวคืนนี้ก็เจอกันทางนู้นเขารอถ่ายรูปอยู่อย่าคุยเยอะ <laughs> ไปทางนู้นเขารออยู่ ผู้สนับสนุนอีกคันหนึ่งอ่ะโอเคอ่ะถ่าย ไปค่ะ อ่ะคุณแม่ให้ลูกอยู่กลางสิคะคุณแม่
บอกแล้ว
คุณแม่อยู่ให้ลูกอยู่ริมไม่ได้โอเคโอเค นี่นะจ๊ะนี่นะจ๊ะโอเคนะคะคุณแม่
ไม่บังตรงนี้ไม่บัง
คุณแม่เขาใกล้ๆลูกโอเคโอเคแม่มัดก็ออกมาหน่อยโหเห็นแต่หัว โอเคโอเค1 2 3
น่ากินมาก
หรือต่ำอีกเรื่องก็ได้เป็นอีกเรื่องก็ได้
ขอบคุณผู้สนับสนุนไอศครีมนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนไอศครีมนะคะค่ะแม่
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ปีหน้าเขาว่ากันใหม่ประกบ
จ้าปีหน้าว่ากันใหม่จ้าสวัสดีค่ะ
ครอบครัวเขาอิ่มกันนะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
อร่อยค่ะขอบคุณค่ะ
พี่บอยอะไรนะกุ้งเหรอไม่มาหลายๆวัน
อันนี้กระดาษทิชชู่ใครเอ่ยเอาออกห่างของกินนิดนึง
ของโอปอเลย
<laughs> โอปอจะเอาลองมือไม่รู้กระดาษทิชชู่เดี๋ยวขอแม่แอลให้แม่แอลมีห่อใหญ่เลย
เท่าเดิม165
แม่แอล แม่แอลอยู่ไหนคะ แม่แอลขาหนูขอกระดาษทิชชู่หน่อยค่ะน้องน้องปอขอ เพราะว่าไอ้ น้องขอ หนูเอามาให้
เจ้ามาแล้วเลิก
น้องปอ น้องปอนี่นะคะ จะได้ถือไปเนาะเพราะว่าไอ้นี่มันอ่อน กระดาษมันอ่อนห้องมือออง
เลิกไลฟ์
โอเคค่ะแม่แค่นี้ก่อนนะคะแม่บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย